เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าสหรัฐจะเริ่มซื้อคืนธนบัตรรัฐบาล ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อซื้อคืนธนบัตรรัฐบาลสหรัฐมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในช่วงสิ้นเดือนตุลาคม นอกจากนี้เองโครงการดังกล่าวยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญเนื่องจากการคาดการณ์ว่าธนาคารสหรัฐหรือว่าเฟดจะทำการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินในเร็วๆนี้โดยโครงการนี้จะเริ่มต้นด้วยการซื้อคืนมูลค่า 8.5 พันล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมตามกำหนดการเบื้องต้นล่าสุด นอกจากนี้เองโครงการนี้จะตามด้วยการซื้อคืนธนบัตรรัฐบาลมูลค่า 31.5 พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดือนกันยายน หลังจากนั้นรัฐบาลสหรัฐจะเริ่มซื้อคืนมูลค่ากว่า 10 พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดือนตุลาคมตามกำหนดการในครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดการกับอุปทานธนบัตรรัฐบาลในตลาดและการสนับสนุนสภาพคล่องในขณะเดียวกันตลาดก็คาดเดากันอย่างกว้างขวางว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบฉุกเฉินโดยทางด้านของศาสตราจารย์เจเรมีซีเกลแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันได้ออกมากล่าวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความคาดหวังของเขาว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างมีนัยสำคัญซีเกลเรียกร้องให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินที่ 75 จุดพื้นฐานตามมาด้วยการปรับอัตราดอกเบี้ยพื้นฐานอีกครั้งที่ 75 จุดพื้นฐานในช่วงเดือนกันยายนตามการให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC นอกจากนี้เองทางซีเกลยังวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารกลางสหรัฐที่ไม่ดำเนินการใดๆแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อและอัตราการจ้างงานจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็ตามเขาโต้แย้งว่าอัตราเงินเฟ้อลดลง 90% เมื่อเทียบกับเป้าหมายและการจ้างงานยังสูงเกินเป้าหมายอีกด้วยนั่นคือ2เป้าหมายที่ธนาคารกลางสหรัฐระบุไว้อย่างชัดเจนนอกจากนี้เองทางโรเบิร์ตเพเตอร์นักวิเคราะห์การเงินชื่อดังและประธานบริษัท Elliott Wave International ยังคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะดำเนินการก่อนการประชุมตามกำหนดการในช่วงเดือนกันยายนเนื่องจากตลาดเกิดความวุ่นวายเมื่อเร็วๆนี้แต่อย่างไรก็ตามเครื่องมือ Fed Watch ของ CME ระบุว่ามีโอกาส 74.5% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 50 จุดพื้นฐานในการประชุมช่วงเดือนกันยายนในขณะที่โอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 25 จุดพื้นฐานอยู่ที่ 25.5% ปฏิกิริยาของตลาดต่อการคาดการณ์เหล่านี้ค่อนข้างผสมกันบนเว็บไซต์พนัน Polymarket แสดงให้เห็นว่ามีโอกาส 55% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินเมื่อวานนี้ท่ามกลางข่าวลือเกี่ยวกับการประชุมฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นของเฟดแต่อย่างไรก็ตามโอกาสดังกล่าวลดลงเหลือ 18% เนื่องจากไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการโดยโครงการซื้อคืนธนบัตรของกระทรวงการคลังถือเป็นมาตรการเสริมสำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดการเงินและด้วยการลดลงของปริมาณธนบัตรของกระทรวงการคลังรัฐบาลหวังว่าจะช่วยสนับสนุนราคาธนบัตรและควบคุมอัตราผลตอบแทนได้ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยรวมโดยอ้อมท่ามกลางความวุ่นวายที่เกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยท่ามกลางเหตุการณ์เหล่านี้ตลาด cryptocurrency ทั่วโลกได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งทำให้รู้สึกโล่งใจหลังจากเหตุการณ์ Black Monday Day